เฮ็ดเลสิกตากับหมอบลูอยู่ศรีสะเกษกันค่ะพี่น้อง ตอนนี้เภหนุงบ่ไหวแล้วกับการที่ต้องหาแว่นอยู่ตลอดเวลานะคะ
ไม่เจ็บใช่ไหมคะ ไม่เจ็บ คุณหมอล้อเล่น
ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวปิดตาไว้ข้างนึงนะ ระหว่างทำเราก็จะให้ลืมตาทั้งสองข้างนะครับ จำไว้เลยว่ามองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวตาโตอยู่ไม่ยากหรอก มองตรงนะมองตรงนะ ดีมากไหวไหมอย่างนี้ได้อยู่เนาะ มองตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวนะเงยหน้าขึ้นนิดนึงโอเค ประมาณนี้นะไม่ต้องกลัว มันไม่มีอะไรอ่ะจริงๆไม่ถึง30วินาทีหรอกเวอร์ไปงั้นแหละ จะได้ concentrate ไง
จะได้ระวัง
ใช่ อ่ะลืมตาครับมองไปเท้ามองขึ้นมองตรงโอเค เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะมองที่ไฟสีเขียวนะจ๊ะเยี่ยมครับตำแหน่งนี้แหละ เยี่ยมเลยเยี่ยม30วินาทีเช่นเดิมนะครับไม่ต้องสนใจว่าไฟสีเขียวอยู่หรือไม่อยู่นะ เยี่ยมเลยครับตำแหน่งนี้ perfect ที่สุดแล้วนะอีก25วินาทีนะครับเหม่อเท่านั้นที่ครองโลกนิ่งไว้เลยเยี่ยมเลยครับ perfect ที่สุดครับอีก18วินาทีครับมันไม่มีเคาน์เตอร์หรอกนับจับเวลาพี่มั่วไปอย่างนั้นแหละ <laughs> เอามองตรงมั่วไปเรื่อยๆ
เพราะว่าหนูก็นับตาม
<laughs> บอกให้มันเวอร์ไว้ก่อนเนี่ยคนไข้จะได้
ได้ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้น
อันนี้คือ
ตัดเสร็จละเดี๋ยวเราจะไปยิงเลเซอร์ไอ้เครื่องนี้มันคือเครื่องเฟมโตนะครับใช้เฟมโตเลเซอร์ในการตัดนะ 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 โอเค ยิงเลเซอร์เสร็จแล้วต่อไปผมล้างตานะครับล้างตาเย็นๆนิดนึงไม่ตกใจมองตรงไว้เสร็จแล้วเดี๋ยวแต่งแผลนิดนึงเนาะ จากนั้นเราจะรอประมาณ3นาทีนะครับรอให้แผลเขาติดกันมองตรงไว้ก่อน อ่ะหย่อนยาครับ6 5 4 3 2 1โอเค ค่อยๆลืมตานะครับได้
แต่ว่าแสงมันยังกระจายอยู่
มันจะเป็นหมอกฟุ้งๆครับ
เอ้ย ทำไมรู้สึกรูปมันเปลี่ยนไป
ดีขึ้นใช่ไหม
ที่แล้วมันไม่เจ็บเลยคุณหมออธิบายดีแบบย่างคักเลยแบบทุกขั้นตอนคือหูเหมือนว่าตอนนี้คุณหมอกำลังเห็นอย่างอยู่แต่สิ่งที่แน่ตื่นเต้นตอนที่คุณหมอเปิดกระจกตามันรู้สึกแบบมันมีอะไรมาอยู่ตรงหน้าก็เลย
มันถือทางง่าย
แม่ค่ะมันเลยสิกระพริบตาดูแน่แต่ว่ามันไม่ได้เจ็บอีหยังเลยแล้วก็เลี้ยวและที่สำคัญก็คือคุณหมอชวนคุยมันก็เลยลดความตื่นเต้นและที่แน่ตอนเนี้ย
อีหลีบ่ล่ะ
รถอยู่ในปกติรู้สึกว่าเป็นแค่นี้
นะ
ดีใจ
<laughs>
เพราะเฮ็ดทำใจว่าโหลดเลยเราสิว่าเฮ็ดได้
อืม ครับ
ขอบคุณคุณหมอมาก
ครับด้วยความยินดีครับ
ผู้ใดอยากมานะคะคุณ
มาเลยครับมาเลยครับ
ศรีสะเกษ
ครับ
ขอบคุณค่ะ